สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการลง Data เสริมเนาะของทางค่าย Gemini Data เนาะจะเป็นการทำ monster และขยะนะ ไปเริ่มด้วยการดาวน์โหลดก่อนแล้วกันเนาะปิดตัวเกมไปนะ ผมก็จะส่งลิงก์ให้ทางเพื่อนๆได้ดาวน์โหลดเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น สิบสี่ Gemini กดดาวน์โหลดได้เลย บันทึกไฟล์ ผมก็จะทำการ Copy ไฟล์มาไว้ที่หน้าจอแล้วละกัน ปิดไปก่อน ก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะ สิบสี่ Gemini เพื่อนๆก็ Copy ไฟล์ตัวนี้นะครับที่ผมส่งให้ เอาไปลงไว้ที่โฟลเดอร์ของ Ragnarok ที่ทางเพื่อนๆเนี่ยจะทำการเล่นเนาะของผมจะเป็น Server Ragnarok Classic เนาะ จี ที ก็คือโฟลเดอร์นี้ กดเพจวางได้เลย เรียบร้อย คลิกขวาที่โฟลเดอร์นะครับ Extract here หรือแยกไฟล์ที่นี่เนาะในตัว Data เสริมเนี่ยผมจะมีวิธีการลงอยู่ข้างในแล้วเนาะเผื่อเพื่อนๆลืมเนาะมันจะเป็นประมาณเนี้ย copy file extract here กด yes all มาถึงขั้นตอนที่สี่ที่เราจะทำก็คือนี่หาไฟล์ที่ชื่อว่า ggdata dot bat เนาะรูปเฟืองสองอัน ggdata dot bat นี่รูปตัวนี้เลย ของเพื่อนบางคนอาจจะมีไม่มีคำว่า dot bat เนาะแต่ไม่เป็นไรกดดับเบิลคลิกไปเลยครับ เพื่อนๆสังเกตตัวนี้ ตัวเลขจะรันถึงร้อยแสดงว่า Data ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรา continue เลยกด enter ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ทีนี้เราจะไปลองเทสเนาะเมื่อกี้ เมื่อกี้ นี่เซิร์ฟเวอร์นี้ Ragnarok Classic เมื่อกี้จะเป็น monster ที่ยังไม่ได้ทำการแปลงเนาะพวกปูริงลูนติก กบเขียวประมาณเนี้ย เราจะไปลองดูกันว่ามันจะสำเร็จจริงไหม Password นี่ไงมาแล้ว อ่า อะไรเนี่ยโทรฟอกกบเขียวเนาะผมจะลองตีมันดูนะ อุ้ย เอาเรื่อง ประมาณนี้ครับ ง่ายๆเลยวิธีการลง Data เสริมของค่าย Gemini Data Pooling อือหือ เก็บได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปลองดูวิธีการลงอีกแบบละกัน เพราะว่าบางคนนะ เวลาที่กดคำว่า gbat เนี่ย ไม่รันแบบนี้ จะเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าก็คือว่าไม่รันแบบนี้ แล้วเวลาที่เราเข้าไป test ละ ไม่สามารถที่จะแปลง monster หรือทำขยะได้จริงๆ จะมีวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือ ไฟล์ตัวนี้ที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมาเนาะ สร้างโฟลเดอร์ไว้ที่หน้าจอ กดลากไฟล์ทั้งหมดที่ผมส่งให้เข้าในโฟลเดอร์เนาะ ก็จะได้โฟลเดอร์ที่มีไฟล์รูปร่างหน้าตาแบบนี้เนาะ อ่า เพื่อนๆก็ไปที่เซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นอยู่อ่ะ ก็ไปหาไฟล์ที่ชื่อว่า data dot grf หรือว่า data data นะ เนี่ยสังเกตขนาดไฟล์เยอะๆเนี่ย copy ไฟล์นี้มาแล้วเอามาลงไว้ที่ data เสริมเนาะ จากนั้นเหมือนกันกด gg data dot bat ครับ โปรแกรมก็จะรันจาก ศูนย์ถึง ร้อย เหมือนเดิมนะ finish เรียบร้อยแล้ว continue ขั้นตอนนี้ก็จะสามารถทำ Data เสริมเหมือนกันได้ ขั้นตอนต่อไปก็ copy ตัว Data เนี่ยครับ ตัวเดิมเนี่ยแหละ เอาไปไว้ทับในตัวเกมที่เราเอามา กด repair นะ วิธีนี้ก็ได้เหมือนกันครับ และถ้าหากเพื่อนๆยังไม่สามารถทำได้จริงๆนะครับ ทางเพจก็สามารถใช้โปรแกรม AnyDesk เป็นโปรแกรมรีโมทเนาะควบคุมการระยะไกลเนาะ สามารถทำให้เพื่อนๆได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับความไว้วางใจ สวัสดีครับ บาย